สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงในบนสกุทุกคนพี่น้องเลย สาวจอยกับน้องมอสสิลังสิลงทงพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ลงทงลงถาหาคุณยังเฮ้ย กระปู
ปูพี่น้อง
หาขุดกระปูพี่น้องจ้า มันเข่าทางใดงูอะก็ได้ อากาศอบเอ้าพี่น้องเอ้ย เอ้าอบ เมื่อวานมันตกแห้งเลยนะเฮ้ยจะน้ำหงกี่ไทยเนาะนี่ ตะกะ
แค่ต้มมือแรงว่า
ฝนก็บ่ตกมาแรงเนาะสิได้กล้าได้มุ่งเนาะ ไปไปมาๆก็จนสิได้ตกกะเนาะเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปไปมาๆก็สิได้ตกกะตกมุ่งดำหนาแล้วบัดนี้ หากลกระปูปนแรงพี่น้องเอ้ย
บาสบ่น้องม่วงนะ ส่งกล้องไปครับ
รูปู เอาโลดมาเห็ดดอง มื้อนี้ก็ดีใจกับอีจ่อยเฮาเนาะ โฆษณานางเข่า
ว้าย
กบบ่เฮ้ย
บ่แล้ว มูขนาดสาปันโอ บัก
โทรศัพท์ก็บ่เอาเสียเอ้ย
เอาบ่
มีเอาหูใหม่โลด ขุดเห็นกบก็แม่นเอากบพี่น้องเอ้ย มื้ออ้อมเจ้ามึงอยากกินผัดกะเพราอยู่เฮ้ย
บ่ให้อิ่มแล้ว
บ่ได้หมายถึงว่าอยากกินอยู่เมนูผัดกะเพรานี่
อยากอยู่
เมนูผัดกะเพรากบมีไหน
เคยกินเถอะ
ไอ้สิเฮ็ดให้กินอยู่ซะเบิ่งมื้อก่อน
เห็นมันอ่อนเนาะคุณสบาย
อยากกินกะเพรากบหรืออยากกินกะเพราหมู
กะเพราหมูคืออยากอยู่
<laughs> คุกมันหาท้ามเลยว่ะกะเพราหมูก็อยากอยู่ว่าซั่น
ฮะต้มแม่ น้อยเนาะ
พอดีเลยเห็นอันเฮามันขวาดหมู่บ้านมันตกเนาะ กะเพราหมูก็อยากอยู่ว่าซั่น
เนี่ยคือหมูดู
บรรยากาศตามทุ่งนาเนาะบ้านนอกบ้านนอกเฮา คิดว่าฝนสิตกสุดท้ายมื้อนี้ก็มีแต่ลมมาเนาะ
ห้องห้องตก
พาห้องขึ้นๆไผบ่ตกบ่เฮ้ย โอ้บอกแป๊บสิลงอาบน้ำ
ต้นสั่งเต็ม
ไปได้แล้วทางหน้าไม่ยายเงิ้งพี่เฮ้ยเสี่ยว จังไร สังเกตดามเสียมพี่น้องเอ้ยดามเสียมแม่น้องนัดเอามาฝาก
เนาะสวดไม้เฮาเด้
ไว้หาหน่อไม้ สวนหน่อไม้ กกกระเดา ดีใจนำนางเนาะโฆษณานางเขามาเนี่ย ตื่นเต้นแห้งบ่
ตื่นเต้นปลื้มใจ
วิวใจ
อินบ้าไม่น่ากินต้มนะ
บักแป๊บซี่
กับสี่อีน่าเดินครบๆนั่น
ไพ่ครบมันนะเฮ้ย
ว่า เพิ่นไปนะไปหาไม้บุ้มว้ายสี่โตหาโตลุ่มผลผู้เดียวซะ
สัมพอ
แต่กับท่าน
มันไปกับมึงนะ
บอกแล้วนี่ครบแล้วนี่มันครอบครัวนี่
ครบ
อีปึงมา อีปึงมาหามันเลย ตีกับท่านพี่น้อย
อีดำมันมาหาเพิ่น
ตีกับท่าน เซ่เซ่ห้องฉันเดินดังจ้ะ มันสู้เขาได้
กูไปกูมาประเทศกบแต่นะเฮ้ย ตัวใหญ่อยู่ ใจมันมีโคมอยู่เฮ้ย
ฮะ
พวกเจ๊กับเราส่วนกูไปยังเขียดอยู่เลย
ผมเขาไปซ่า
มึงอยากไปบ่
พาสิไปนะ
ส่วนมึงแล้วไปยังเขียด
ผมคนประซ่าค่ะ
โคมบริษัทอะไร
ชาติว้าว
ไม่เคย
ปูดังแข็ง
กบดังแข็งโอ้ยบอกปูดังแข็ง
เออ
ปูหนีบกระเทยพี่น้อง
ต้องแม่อ๋อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยตัวแม่มันนั่งเลย
ใช่
ปูหนีบกระเทย
มันหนีบมือพี่น้อง
ฮิ
โอ้นี่มือเจ็บเด้อ บ้ามันขึ้นมาบัดหูกับปูดิ
ถือใจน้องมอด
มาพี่
ปูหนีบซะจอยปูหนีบ
มาหูกับปูได้บัด ยังไง อ่อนๆพี่น้อง
เอาฝนตกเมื่อวานนี่เฮ้ยคือมันนอนในแต่เสี่ยว
อันนี้มันอ่อน ตัวไหนบ้างมึง
มันได้สองตัว
ซะจอยได้สาม
ทราบมาเด้อ
อุ้ยงามมาเลยน้องมอดดาวนั่นนี่เสี่ยว ปูหนีบอีกซะ ปูหนีบ
ตัวเดินน้อย อาหารพัฒนา
ลูกหล่าฮู้นี่ลูกหล่า นี่อาสิบอกเลยลูกหล่า
อ้าว คือเป็นน้ำอ่ะ
นี่ ขุดมึงดูหา ข้างราคาเด้เห็นบ่ ฮูบางใหญ่นะ ค่อยๆ ขุดไปแล้วบัดซับ สุดซับ มันออกเนาะ นี่เฮ้ย ผงตัวนี้ ผู้ใดอยากได้กะปูป่นแลงหมุดจอมเอากับสาวจ่อยเด้อจ้ะ
นู่นคือพูด
ตื้นแท้เฮ้ย
นั่นแหละ
เอ้า คือผงๆ บ่แม่นกบบ่ คือแกกๆ สุดแล้ว บ่เฮ้ย
เ
ออ หลอก
ตัวท้อง
ก็ละว่าหลอกซะดอก
โอ้ย
เอาตัวนี้หน่อยไข่
มาแล้ว
เอา
บรรยากาศตามทุ่งนายามแลงๆ ใกล้จะมืดแล้ว ตะเว็นส่องแสงลงมาอยู่ปงปลายไม้
กะปูแมงแคงเอามากินอยู่พื้นดิน
<laughs> คันบ่เห็นโตห้ามจกเด้อ เดี๋ยวปะปูหนีบมือ มือก็อีสาวจ่อยซะ
โอ้ยพี่น้อง
เอาโลดใส่ไว้ บักเป๊ปซี่มันก็ดูเถอะว่ามานำเฮาวะ มันมีแมงแคงเว้ย ปูดอง ป่นปู ได้หมด ต้นมะขอ พี่น้อง น้ำสางสิขุ่นอยู่บ่เนาะเฮ้ย จ่อย นี่เฮ้ย ฮู้นี่เฮ้ย เสี่ยว ฝนตกแฮงเติบเลยพี่น้องเอ้ย ย่านน้ำสางขุ่นบ่จ๊ะ ด้ามเสียมนางยาวเกิน บรรยากาศตามทุ่งนายามแลงๆ เนาะ มื้อนี้เจ๊ดำท่านลงมาผูกงัวซ้ำมื้อนี้ ยังอุกลุกกวนม่วงๆ อยู่ มาลุ้นนำกันว่าจะพอป่นแลงไหม
ไปพูด
ทางไหนเฮ้ย
ไปบนสั่งเลย
เพราะว่าน้ำสางเลยน้ำพ่น
น้ำสางว่าซะ นางจะพาไปเบิ่งน้ำสางอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
มาที่บอกเลยนะ
ตามนางไปพี่น้องจ๋า
ยังกำลังแรง
ดูนะขู่หอยศอกคือแล้วนางทำเป็นทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ งัวไปคือมาอ้วนแทนเฮ้ย
สักทีไม่น่าเลย
งัวพอแล้วคือมาอ้วนแทน
ที่ลูกเรา สามหายหน่อยบ่พ่อพูดจักโตเลย
สามหายบ่พอกระตูจักโตนางวะ เลิศมากเลย
หมวกคือน้ำแรงเนาะ น้ำแรงพี่น้องเอ้ยประเทศอยู่ครับ
ยามแรงโอ้ยามแรง
น้ำแรงนะ ตอนข้ามมาแรงพี่น้อง
ตอนค่ำๆแรงๆนะจ๊ะ
กัด
นี่เขียดไปจ้ะเฮ้ย
แล้วมือเออเขาเขียนนะ
คือแปรๆกูรู้เนื้อหานะ
แปล นี่
เอ้ากระเทยตื่นเขียดทั้งหลังผู้ เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า ตอนนั้นกระเทยอันกระปูหนีบกระเทยบานนี้กระเทยตื่นเขียด
ตื่นเขียดพี่น้อง
ตัวบักเยอะนึงโอ้ เราแล้วเองว่ามีเขียดเองวะ
เออกูจะเขียนไปเลย โต๊ะหนึ่ง
หนึ่งโต
นี่จบแล้ว
มื้อนี้ค่ำนี่ควายทำเองยังมาทันละมาอยู่เลยจ้อยเอ้ย แล้วนางจะพาไปเบิ่งน้ำสางเนาะพี่น้อง พี่น้องของพ่อน้ำสางแล้ว ต้องได้ซ้าใหม่ละจ้า คนต้องแห้งเติบนวานจนขุ่นนะ ต้องได้ซ้าใหม่ก็สั่นกินมาได้เลยเนาะ คุณให้เอ้ย น้องมันจะมาเสืออ้าย ให้เบิ่งโลดว่าบ่เสือ
เต็มสระข้าง
มาเพิ่นห้ามเมื่อวาน กินได้แล้วคันอยาก เต็มสางเสี่ยวแต่ว่ามันแดงหน่อยหนึ่ง ต้องซ้าใหม่ <coughs> เต็มแล้ว มาลุ้นนำกันเด้อว่าสิได้พอป่นบ่ ฮ้อนเอ้า ขึ้นเทิงพี่เฮ้ย เอามาให้พี่น้องเมืองนะเฮ้ย พ่อป่นอยู่บ่เฮ้ย ชิมโตสองคนน่ะ
อ้าว มันตะเขียดตัวเดียว โอ้ย เบิ่ง
พี่น้องดู พอป่นอยู่แล้วจ้า ตัวเมียนะคะ ป่น ปิ้งจี่ป่น อ้าว ปิ้งกับจี่อันเดียวกันบ่แม่นติพี่น้อง จี่ป่นพี่น้องจ้า สังเกตท้องฟ้าก็เริ่มมืดไหมแล้วจ้า จ้า ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีแฮงเบิดสุขุสุคน เฮงเฮงรวยรวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี